เดี๋ยวมันมีลพบุรีด้วยนะ
ลพบุรีวันจันทร์นี้
อ๋อมันทำงานเอ้ยฝนลงเม็ดแล้วว่ะ
วันจันทร์
ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ นี่แม่แม่มาทำอะไรกันเนี่ย แม่แม่มาทำอะไรกันคะ แม่แม่มาทำอะไรกันเนี่ย
มาคอยมาคอยซื้อบัตรดูลูกค่ะ
โอ้โห อุดหนุนอุดหนุน อุดหนุนสปอนเซอร์ แม่แม่แม่มาแม่แม่มารอกันนะ แม่แม่ก็มารอแม่แม่ก็มาซื้อบัตร
ฝนลงแล้ว
ฝนลงเม็ดแล้วนะคะ คนทยอยมาแล้วค่ะ แถวยาวเว้ยแล้วค่ะปุ้มปุ้ย มามาตั้งแต่เมื่อวานนะแม่ลำดวนมาดูร้านเราตั้งแต่เมื่อวาน